สวัสดีครับ วันนี้พบกับกิจกรรมดีๆ กับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา นางสาวจารุวรรณโฉมศรี หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี นายพรเทพสังยัง พนักงานอาวุโส และเจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายบุญชวน น้อยฉวี ประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมงานกิจกรรมออกบูธประชาสัมพันธ์กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ร่วมกับจังหวัดปทุมธานี ในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชอนุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โครงการที่ 3 ณ โรงเรียนวัดกลางคลอง 3 ตำบลคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในงานได้รับเกียรติจากนายสมคิด จันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดงาน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมงานกว่า 100 ราย กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่สาขาจังหวัดปทุมธานี และส่งเสริมความร่วมมือกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ โดยมีผู้เข้าร่วมรับฟังข้อมูล และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้และความเข้าใจที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาภาคเกษตรกรรมในจังหวัดปทุมธานี และได้รับบริการจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มาให้ความรู้และคำปรึกษาอย่างครบวงจร เพื่อถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตร ส่งเสริมอาชีพ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกว่า 63 ราย ก้าวไปด้วยกัน สร้างอนาคตใหม่ให้เกษตรกรไทย ร่วมมือเพื่อความเข้มแข็งของภาคเกษตรไทย สนับสนุนเกษตรกรไทย ให้ก้าวไกลและยั่งยืน กองทุนฟื้นฟู เคียงข้างเกษตรกรชาวปทุมธานีเสมอ และพบกับกิจกรรมดีๆ กับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีในโอกาสต่อไปนะครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี เดินหน้าช่วยเหลือต่อเนื่อง เกษตรกรที่ติดต่อกองทุนฟื้นฟูไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น สามารถติดต่อได้ในวันและเวลาราชการนะครับ ก่อนจะจบคลิป ท่านใดอยากรู้ว่ากองทุนฟื้นฟูมีกิจกรรมอะไรบ้าง หรืออยากรู้เกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟู ท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของเรา แอดมินจะทำคลิปอธิบายทุกคำถามที่อยากรู้นะครับ
ปทุมธานีแผ่นดินนี้มีค่า กองทุนฟื้นฟูอาจจะมาพิสูจน์กัน ถ้าได้ตกหนึ่งไว้ มีเคยท้าทาย เขียนชีวิตใหม่ให้พี่น้องเราชากว่าเธอ ก่อนคนเธอตาสับไป ท้อ คอยกันลับใช้ เราเล่นไป เพื่อความสุข